นั่นน่ะมันคนไม่รู้จักบุญคุณคนถ้าเจอตัวอีกแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
คนนี้ไงคนทำสัญญา ริวทารอสจะทำอะไรน่ะ
เออ
นายที่เกะกะจัง ขอกำจัดทิ้งได้ไหม
อะไรนะ
พูดอะไรออกไปน่ะไม่ได้นะ
ไม่ได้ขอคำตอบสักหน่อย แปลงร่าง
อ๋อ
หยุดนะ
นี่เฮ้ยไอ้หนูนั่นมันคิดจะทำอะไรของมันเนี่ยฮะ
ริวทารอสหยุดนะ
หนีไป ฮะ
หนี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 จะหนีหนี
หนีไปซะ เฮ้ย เข้ามาขวางเหรอ เฮ้ย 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 กำจัดทิ้งได้สินะเฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ นี่นี่นะอืม เฮ้ย เออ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  เออเฮ้ยสเต็ปเจ๋งนี่ เล่นอีกไหมล่ะ ฮะนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปิดฉากละ ได้สินะ เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นไม่ได้ขอคำตอบสักหน่อย ไม่เอา
เฮ้ย
ยังไงครับ สารวัตรจะเดินอีกนานไหมครับสารวัตรครับ
ตามไปเรื่อยๆ
คิดหนักคิดหนัก
เนื่องจากไม่รู้สถานการณ์ภายใน จึงน่าเป็นห่วงเรื่องร่างกายของตัวประกันเป็นอย่างยิ่งค่ะ
อ่า เจอแล้ว
ริวทารอสหยุดนะ
แล้วมายิงฉันทำไม
อืม
มาสค์ไรเดอร์เดนโอตอนต่อไป
ทำร้ายประกันแบบนี้เจ้าริวทารอสคิดทำอะไรกันแน่เนี่ย
นายเกะกะจริงๆนั่นละ
ฉันน่ะไม่คิดว่าคนคนนั้นจะเป็นคนเลวหรอกนะ
ทั้งที่ทาง